เรียนเชิญพุทธศาสนิกชนผู้ใฝ่บุญบำเพ็ญบารมีท่านทุกท่านร่วมงานบุญมหากุศลครั้งยิ่งใหญ่พิธีมหาพุทธาภิเษกช่อฟ้าพิธียกช่อฟ้าและฉลองศาลาการประเรียนในวันที่ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ณวัดโนนพิบาลวรารามบ้านโนนพิบาลบ้านโนนแก้วตำบลโนนพิบาลอำเภอแกดำจังหวัดมหาสารคาม วันที่ สิบสาม พฤศจิกายน เวลา สิบหก นาฬิการับลงทะเบียนผู้เข้าร่วมปฏิบัติธรรมบวชชีพราหมณ์เวลา สิบเก้า นาฬิกาพิธีมหาพุทธาภิเษกช่อฟ้าโดยคณะเกจิอาจารย์ชื่อดังวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา เก้า นาฬิกาพิธีบวงสรวงเทวดาเวลา สิบ นาฬิกาพิธียกโซฟาศาลาการประเรียนโดยพระครูกิติคุณาภรณ์หลวงปู่กองยะโสธโรจากอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นเจ้าพิธีมีรำกองย่าถวายถวายต้นผ้าป่าทุกสายชมหมอลำแค้นเต่าเดียวหมอลำชุมพรนนทลือชา
ผู้ทำบุญเมื่อนี้กะบังเพิ่งกองบุญดอกแม่บุญบ่สนเสียหายสิอยู่ยงดอกคงที่แม่นที่ไปทางใต้ทางใดก็แล้วแต่บุญเสียน้ำสวยอยู่สู้ทางบ่ห่างเงิน
เวลา สิบเจ็ด นาฬิกาแสดงพระธรรมเทศนาโดยพระเดชพระคุณพระเทพสิทธาจารย์เจ้าคณะจังหวัดมหาสารคามเวลา สิบแปด นาฬิกาเจริญพระพุทธมนต์โดยพระสงฆ์สมณศักดิ์สิบรูปเวลา ยี่สิบ นาฬิกาสนุกสนานได้กุศลกับประมงชาวบ้านตลอดคืน
มามารำมาร้องเพลงลำนำมาได้รำเฮฮาถึงคราวจะสุขและสนุกหนักหนาเย้ายวนวิญญา รม
วันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เวลา สิบสามถึงสิบเจ็ด นาฬิการ่วมปฏิบัติธรรมฟังพระธรรมเทศนาร่วมทำวัดเย็นเวลา ยี่สิบ นาฬิกาสนุกสนานกับหมอลำคณะใหญ่ชัยวุฒิเวียงวิเศษ
ช่วยเปิดหนทางห้องใจให้ผมสักน้อยใช้บุญรอคอยทางดาวมานานหลายปีขับร้องบอกแฟนอยู่ด้านหน้ามีเวทีเห็นแฟนยินดีปลื้มจนน้ำตาจะไหล
วันที่ สิบหก พฤศจิกายน เวลา แปดนาฬิกาเก้านาทีผู้เข้าร่วมปฏิบัติธรรมชีพราหมณ์ล่าสิกขาเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาเก้านาทีถึง สิบหกนาฬิกาชมมหรสพสมโภชตลอดวันโดยหมอลำปิยชัยหมอลำอุ้ยรัชดาพรสวรรค์
มาแล้วหมอลำน้องใหม่ชื่อปิยชัยพรสอนชายา
อยู่ไหนแฟนจ้าแฟนจ้าอุ้ยรัช ดามาแล้วพี่น้องใส่สุดหมดจดอ่องต้อง
อย่าลืมเด้อ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก พฤศจิกายนนี้ ร่วมงานบุญได้มหากุศล ได้ทั้งความสนุกสนาน ในงานยกช่อฟ้าศาลาการประเรียน วัดโนนภิบาลวราราม บ้านโนนภิบาล บ้านโนนแก้ว ตำบลโนนภิบาล อำเภอแกดำ จังหวัดมหาสารคาม